ในนามขององค์การนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ผมขอถือโอกาสนี้ร่วมแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตทุกท่าน ขอชื่นชมในความมุ่งมั่น ความพยายามในการเรียนและการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย ผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า พี่บัณฑิตทุกท่านจะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศนี้ ให้ก้าวไปสู่อนาคตที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม สุดท้ายนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในอนาคตพวกเราลูกราชมงคลล้านนา จะมีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดไป และขอให้พี่บัณฑิตทุกท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่เรื่องราวดีๆ ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วพบกัน สวัสดีครับ